ครับ สวัสดีพี่ๆนะ ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตกปลาสายหวานครับผม ห่างหายไปหลายวันครับ มีภารกิจ เร่งด่วนไปทำธุระหลายที่อยู่ครับ วันนี้พอมีเวลาได้มานั่งตกปลาวันนี้ผม จะมาตั้งไม้ตาย เกาหลี สไตล์สายหวานนะครับ ให้นานะได้ดูเผื่อนานะมือใหม่ หรือนานะท่านใด อยาก จะศึกษาเกี่ยวกับไม้ตายเกาหลี ก็ลองดู สไตล์ของ ตกปลาสายหวานดูนะครับว่าเป็นยังไง โดนใจไหม หรือลองเอาไปใช้ดูครับ แต่ผมว่า แบบนี้โอเคนะครับตกไม้ตายเกาหลีกับไม้ตายธรรมดาผมว่าไม้ตายเกาหลีปลาไม่ระแวงเท่ากับไม้ตายธรรมดานะครับ ก็ลองมาดูกันนะครับว่าตั้งยังไง ตกยังไง วันนี้จะดูอาการทุ่นด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปลองตั้ง ไม้ตายเกาหลีกันครับสไตล์สายหวานนะครับ เราจะมาตกระยะ 2.7 นะครับคันใดว่าไผ่ข้อเงินนะครับ สายหวานครับรุ่นนี้ สายหวานตะเหนียว จุดสายประกอบอะไรมั่งก็จะมี นี่ครับ line stopper ตัวบน3ตัว แล้วก็ตัวหยุดทุ่นแล้วก็ทุ่น ผมใช้ทรงนี้นะครับ น้ำมันไม่ลึกเลยใช้ ทุ่นเล็กๆ line stopper อีก2ตัวล่าง ต่อมาก็เป็น line stopper ตัวหนึ่ง แล้วเป็นตะกั่วตัวนี้วิ่งได้ คือเป็นตะกั่วพันนี่แหละครับ ตะกั่วเขาเรียกอะไรตะกั่วบัดกี ผมบางทีผมใช้แบบตะกั่วบัดกีบางทีก็ใช้ตะกั่วแผ่น ตะกั่วบัดกีนะครับใส่เข้าไป แล้วก็เป็น line stopper ตัวล่าง2ตัว เวลาวัดมันจะได้ไม่เลื่อน ทีนี้ต่อมา ท่อไว้ร้อยตะกั่วตัวล่าง แล้วก็ต่อมาก็เป็น ลูกหมุนตัวเล็ก ลูกหมุนตัวเล็ก เห็นอยู่เนาะ ก็จะมีแค่นี้แหละครับ เราจะมา ชั่งตะกั่วตัวบนกระทุ่นก่อนให้ได้ตามที่เราต้องการ ให้เห็นแค่10ข้อพอ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ10ข้อนี่แหละครับเห็นข้อที่10นิดๆ ใส่ตะกั่วตัวล่างแล้วเราก็จะตั้ง ให้ ทุ่นปลายทุ่นนะครับโผล่ปิ่มน้ำ ก็เหมือนจะตกไม้ตายนี่แหละครับเหมือนตกกับไม้ตายทั่วไปนะครับลองมาชั่งทุ่นกันนะครับ ประมาณนี้ครับ ปิ่มน้ำนี่นะครับผมจะใช้ประมาณนี้นะครับ ให้มันปิ่มน้ำขนาดนี้ มาหาระดับน้ำกันครับ ให้ขึ้น ประมาณ3ข้อสี ประมาณ3ข้อสีนี่แหละครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาใส่ตัวเบ็ด ตะขอตัวล่างเลยแล้วก็ตกกันเลย ไปเดี๋ยวเราไปตกกันดูอาการทุ่นด้วยครับ ครับ เราก็ใช้นี่นะครับ ไม้เกตลำ หัวอาหารปลาดุกหน่อยๆ ตามสูตรผมนะครับมีแค่นี้ละไม่มีอะไรมาก วันนี้จะตกแบบรสนิ่มนะครับ เราจะตกแบบรสนิ่ม ไม้ตายเกาหลีขอเดียวนะครับ เดี๋ยวเราผสมเหยื่อก่อนนะครับรอแป๊บหนึ่ง ครับใส่ตัวเบ็ดแล้วนะครับ ตัวเบ็ดผมก็จะยาวประมาณนี้ครับ2ข้อนิ้วเหรอครับประมาณนั้น เห็นปะ ตัวเบ็ด จากตัวเบ็ดถึงลูกหมุนนะ2ข้อนิ้วประมาณ5เซน7เซนแล้วครับ ตกมาใต้เกาหลีก็ประมาณนี้แหละครับ ทีนี้จะมาปั้นเหยื่อกันนะครับ มาลองตกกันเลยครับ ว่าจะได้กับข้าวไหมวันนี้ ตามกับข้าวไหม มาเล่นกันประมาณสักชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง2ชั่วโมงนี่แหละ นั่นหายไปแล้วเอาละเห็นตัวแล้วครับ ปลาอะไร นี่เนี่ยอ้าวไปไหนเลย ตกน้ำไปแล้ว ปลาตะเพียนน้อยเอาใหม่ครับ ละอือหือปลาอะไร ปลาอะไร โอ้ปลานิลครับตัวสวยด้วย เดี๋ยว จับได้มันจะไม่เกี่ยวผมไหมโอ้โหเกินเลย แสดงว่าเหยื่ออร่อยนี่ ปลานิลครับ ตัวสวยซะด้วยเก็บครับได้กับข้าวแล้ว ปลาอะไร ปลาอะไรโอ้ยติดปลา โอ้ปลานิลอีกแล้วครับปลานิลอีกแล้ว ปลานิลครับไซส์สวยครับไซส์สวย ปลานิลเข้าครับปลานิลเข้า ผมจะได้ไหมเนี่ย นี่ครับปลานิลปลานิล ปลานิลครับปลานิลปลานิลมาแล้ว ขนาดเม็ดถั่วนี่เราผมปั้นเหยื่อ ไม่ปั้นเหยื่อใหญ่หรอกครับ เอาแบบพอดีคำครับ โอ้นี่ไง ไอตัวป่วน นี่แหละครับตัวป่วนหน่อย เดี๋ยวไม่ต้องรีบวัด เอาอาการชัวร์ๆเพราะว่าเขาอาจจะคาบเหยื่อครับ เหยื่อเรามันจะใหญ่กว่าปลาเขา ถ้าเกี่ยวเล็กลองดูแล้ว ปลาไม่เข้าเล่นเหยื่อไม่เห็นเหยื่อหรือไงไม่รู้เราจะเกี่ยว ปกติเท่าเม็ดถั่วแล้วครับเท่าเม็ดถั่วลิสงนี่แหละครับ เอา นี่ไงเขาละ เขาละครับได้หลายๆตัวทับปลาเข็มเลย นี่ เขาละครับ นี่ มาดูกันมาลุ้นกันครับ เราจะได้ตัว สักกี่ตัว ขอเวลาแค่2 ชั่วโมง มีอาการครับมีอาการ ทุนหาย นี่แน่ มีอาการครับมีอาการอีกแล้ว ปล่อยให้เขาเล่นไปกัน จังหวะจะชัวร์ให้เขาเล่นไปกันให้เขาเล่นไปกันทุนเดินครับ ไม่อยู่ โอ้ ประมาณนี้ครับ ไปลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อเลย มีอาการครับมีอาการแล้ว จม ตอกวัด เลยปลาตะเพียนตอกครับไม่ถอน อาจจะเป็นเพราะว่าตะกั่ว ตัวล่างตัวนี้ผมวิ่งด้วยมันเลยเวลายกมันก็เลยทำดึงตะกั่วจมลงไปนะครับ เนี่ยตัวประมาณนี้แหละครับเนี่ย มาลุ้นกันครับ วันนี้เราจะได้สักกี่ตัว มาลองลุ้นกันครับ จมครับเศษปลาไหล ปลาตะเพียนโอ้มีไซส์ขึ้นมาหน่อยครับ มีไซส์ขึ้นมาหน่อยครับ พอมีไซส์ขึ้นมาหน่อยครับตะเพียน ลุ้นไปด้วยกันขนาดเม็ดถั่วแล้วครับผมปั้นนะ ปั้นเหยื่อไม่ใหญ่ครับปั้นเหยื่อขนาดเม็ดถั่ว จมครับโอ้ ปลาอะไรโอ้ปลานิลครับปลานิล ปลานิลครับ ฟึบ นี่ครับปลามีไซส์ขึ้นมาอีก หน่อยนึง ปลานิลครับ มีไซส์ขึ้นมาหน่อยครับ ได้ปลาทำกับข้าวแล้ววันนี้ ไซส์นี้สัก 4-5 ตัวนะ มาลุ้นกันต่อเลยครับ จม โอ้ มีไซส์ครับ <laughs> ตัวนี้มีไซส์ มีไซส์ครับมีไซส์ ปลาตะเพียนครับไซส์สวยครับ ไซส์กำลังกิน ไซส์กำลังกินนะครับไซส์นี้ เก็บครับเก็บ มาลุ้นกันครับ ลุ้นกันลุ้นกัน หาปลาทำกับข้าวครับ หายไปแล้วเอา นี่ ไอตัวนี้นี่เอง เฮ้ น่าจะเล็กกว่านี้ก็มีนะ เพราะว่า ไม่ตัวนี้มันกินเหยื่อได้แต่ตัวเล็กกว่านี้มันน่าจะกินเหยื่อไม่ได้มันเล็มเหยื่อเล่นกันต่อครับ บ้านเหยื่อก็ประมาณเม็ดถั่วลิสงแล้วครับ แต่เหยื่อไม่เหนียวนะครับ ผมจะผสมเหยื่อไม่ค่อยเหนียว แต่ว่าจะนิ่มๆออกนิ่มๆครับ จะไม่ ขยำมาวางงั้นนะผมจะคนเอา คนให้เข้ากันแค่นั้นก็พอแล้วก็ปล่อยให้เขาเซตตัวสัก5 นาที10 นาทีแล้วก็เอามาใช้ มันจะออกนิ่มๆครับ มีความรู้สึกว่ามันแตกตัวดีถ้านิ่มๆถ้าปั้นเป็น แน่นๆขยำขยำแน่นๆนะมันแตกตัวไม่ดีผมลองเอาไปลองอยู่ใน โหลใสๆแล้วลองให้ดูการแตกตัวของมันนะ มันต่างกันเลยนะครับถ้าเราปั้นนิ่ม กับปั้นเหนียวนี่ ต่างกันครับเนี่ยปลากินแล้วครับ ได้แล้วครับไซส์นี้แล้วครับ มาลุ้นกันต่อครับ จมครับต่อครับ ได้แล้วได้เร็ว มีตัวขนาดนี้ครับ ทำไมครับทำไม มา ดูกันต่อครับ คุณเดินครับวัดครับ ปลาตะเพียนเดินเหมือนกันนะครับ <laughs> กินทุ่นเดินเหมือนกันปลาตะเพียน ไปครับต่อครับต่อ เดี๋ยวดูเวลาก่อนใกล้หมดหรือยัง โอ้เวลาใกล้หมดแล้วครับจะได้กลับบ้านแล้ว ขออีก2ตัวปิดเกม ตัวนี้ตัวที่1เป็นปลาอะไรปิดเกมมีให้ปิดเกมป่ะ โอ้ มันก็ต้องเผลอกินจนได้ละนี่ไงได้แล้ว ตัวแรก มาปิดเกมครับ ปิดเกมก็ตัวนี้เลย หมดเวลาละ ได้ไม่ได้ก็ปิดเกมที่ตัวนี้เลยนะครับ ปิดเกมครับ ปลาหมอครับปิดเกมด้วยปลาหมอ ไซส์สวยๆปิดเกมด้วยปลาหมอไซส์สวยๆครับ ครับ มาดูผลงานนี้ครับวันนี้ได้กี่ตัว2 ชั่วโมง นี่ครับผลงานวันนี้ ช่วงเวลา2 ชั่วโมง ได้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป คลิปหน้าจะไปตกปลาที่ไหนติดตามกันนะครับ คลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ